สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรานะคะ ย้ายกันมานอกสถานที่นะคะ นี่คือนะคะ ทุ่งนานะคะ ทุ่งนาอยู่เขตมินบุรีนะคะ ทุกคนนะคะ ดูอุปกรณ์เรานะคะ พร้อมมาก เนี่ยค่ะ พร้อมมาก ค่ะ สวัสดีคุณยายไข่มุก เอาเกลเกลสวัสดีค่ะ นะคะ
เกี่ยวแต่เรา
ดู
ที่นี้มันขึ้นรามคำแหง
นะคะ
รามคำแหง เข้ามา
วันนี้นะคะเรานะคะจะมาจับปลากันนะคะ
ใช่ใช่รามคำแหง รามคำแหง
เดี๋ยวพาทุกคนนะคะมาดูนะคะ วันนี้เขามีการเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีภารกิจนะคะ จับปลากันนะคะทุกคน ค่ะเดี๋ยวให้ดูรถเกี่ยวข้าวนะคะ อ่านะคะ เริ่มเหลืองแต่ไม่ได้ไม่ได้เหลืองมากนะคะ ทุกคนพอประมาณนี้นะคะข้าวเหลืองเขียวเขียวออกเขียวเขียวหน่อยเขาเกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหนักมันลดนั่นนะคะ เพื่อมีน้ำหนักนะคะ ทุกคนดูรถเกี่ยวโน่นรถเกี่ยว สามคันนะคะ ทุกคน โอ้โหนะคะที่นาตรงนี้กว้างมากนะคะ สุก ไม่ได้เหลืองมากนะคะ ทุกคน เสียงรถเกี่ยวข้าว เดี๋ยวรถขนเราเตรียมพร้อมนะคะ ทุกคน ดู รถขนก็เตรียมพร้อม รถเรามาจับปลากันนะคะ ดูให้ดู วิว อ้าว ยายเคมุกวันนี้จะมาทำอะไรคะ
มาจับปลานะคะ
มาจับปลาว่าปลาเยอะใช่ไหม
ปลาเยอะมาก
อ๋อเราก็เตรียมนะคะ
ก็จะมาย่างปลากิน
เตรียมของอุปกรณ์มาย่างปลานะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่า
มีคนจับไหม
<laughs> มีคนจับนะคะ แก้วเนี่ยอุปกรณ์ของเรา แก้วแก้ว
แก้วทักทายหน่อยค่ะ
ทักทายเร็วแก้วเร็ว
ปากจูค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแก้วก็มา
ปากจูค่ะปากจู
แก้วก็มานะดูปากจู <laughs> เอาปากจู
ปากจูลูกปากจู
โอ้
อุ้
ยทำไมเป็นอย่างนั้น
ยสั่งได้นะ
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สั่งได้มาก
จ้าสวยค่ะ
เราเตรียมเสบียง
จ้า
เรามานะคะ
จ้า
อย่างไหม
เนี่ยเตรียมวัตถุดิบมาไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่า
บอกแม่จ้าเดี๋ยวอ่า
เนี่ยเพื่อนสมาชิกเราคุณโรสนะคะกำลังโฟกัสอยู่ที่โทรศัพท์นะคะทุกคน <laughs>
แก้ว ตามไปบอกไปเอา
อ้าว พอจะได้มีแก้วยังกินละบาดนี่
ตัดขวดเอาตัว
ค่ะทุกคนเรามาแคมปิ้งอยู่ทุ่งนา <laughs> มากินกาแฟอยู่ทุ่งนานะคะ บรรยากาศหาบรรยากาศมาสัตว์เดี๋ยวคุณมุกมานั่งเนี่ยมานั่ง
ปากจุ๋ย
เข้ากล้องหน่อยเร็วสมาชิกเรา
ไม่ใช่เหรอ
สวยค่ะเจ้าสวยทำไมต้อง แบลฮะ
มีกล้วยทอดแล้วนะ
จ้าแล้ว จ้าแล้วโอ้
ก็ชอบเหรอ
รู้อยู่
เตรียมลุยนะคะลุยงานนะคะเตรียมความพร้อมนะคะ
จ้าโอ้โหคนนี้มันจะจ่าคนนะ
มันแบบ
คนมีคนมีรถเกี่ยวข้าวสบายเนาะนั่งเฮ็ดเนาะ
กินโกโก้เสริมพลังด้วยโกโก้ไปก่อน
นั่งสบายเติบเลย
วันนี้มาทุ่งนานะคะต้องแต่งตัวตามเทรนหน่อย แต่ขมุกเข้าห้างได้นะ การแต่งตัวเข้าห้างได้
น้องเบิด
เอาซื้อกันจริงดอก
ลมพัด
มามา
โทรศัพท์ตก ลมแห้ง
โอ้
ลมมาแห้ง
ยายก็เกี่ยว
ไหนกับคุณจะร้อนที่ไหน
แอร์
น้ำมันไฟแม่
นั่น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 
อืม
เกี่ยวมือเกี่ยว
รถมือ
คอยระวังเออ
ตายตายแดงเลยแดงเลยทุกคน
เกี่ยวมือตามไปแล้วมันเข้าเราไม่ได้ช่อง
เดี๋ยวกินได้ยัง
ถ้านาทางบ้านลุงนบยังจะรถเกี่ยวลงได้
ไม่ใช่กาแฟนะเนี่ยมันเป็น
เสียบเสียบทิ้งเลยรถเกี่ยวเสียบ
โกโก้
เกี่ยวไม่ได้อะรถเกี่ยวบ้านลุงนบอะ
โอ้ยห่อนห่อนพี่น้องห่อน
ต้องใช้คนเกี่ยวนามันเป็นอะไรล่ะมันเป็นหลุมบ่อแล้วมันไม่เสมอกันอะ
เดี๋ยวนั่งเติมพลังก่อนเราก็จะไปต่อนะคะ
นาบ้านรถก็ตัดหมดแล้วถ้ารถเกี่ยวลงไม่ได้
วันนี้มีการ ถ่ายคลิป ถ่าย เอ็ม วี เพลงเพราะๆ
อ่าแล้วรถนะเขาจะได้นะเรียกเรียกสามคนรู้เท่าไหร่เขาไปถ่ายวิดีโอข้างก่อน ถ่ายวิดีโอ
ค่ะ นี่ค่ะ ได้บรรยากาศนะคะมากิน แคมปิ้งอยู่ทุ่งนา รถเกี่ยวข้าวประมาณนั้นค่ะดูรถเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะได้จับปลากันนะคะจับปลากินข้าวกลางวันกันนะคะทุกคน ดูดูช้อนชงกาแฟเสียก่อนโอ้โห <laughs> เอาตามที่เรามีนะคะ อืม อร่อยหมด เดี๋ยวค่ะรถเกี่ยวข้าวเริ่มทำงานแล้วนะคะทุกคน
อายา
นี่
อายาอายา
อุปกรณ์เตรียมพร้อม
เป็นกุ้งจักโต
ใครลูกที่ไทยอ่ะ
เอาเป็นจริงเป็นจังยายขมุก เอา ทำอะไรต่อไป
กสิมาอะไรหนูพี่โน่พูดว่าเดี๋ยวหนูก็แลนออกมาแซวเพราะว่ามันโล่งแล้ว
เหรอ อ๋อนี่นะ อื
แม่
ม
หนูผมงูจังสิ
บอก
แต่กับปลา
ปลานี่เรา
ปลามันก็สิลงมานี่มันบอก
ปลาวะลงไม่หรอ
ปลาลงไปใส่
เขาไปจับเอาหมองได้สมัยนี้
เนี่ยอุปกรณ์ตักอะไรมาน่ะ
<laughs> มาหาเหยื่อ
หาเหยื่อ
ตกเบ็ด
เอาเดี๋ยวตกเบ็ด
เกล เกลนางแบบน้อยกำลังทำมิวสิกอยู่ ไหนโรบี้ โอ้
โอ้ยยันกินเหีย
ตกหันละ
ว่าสิได้ลูกอีหนูบ่ง่ายเลยได้ลูก แม่
ง่ายหรอ
ว่าสิได้ลูกอีหนูบ่ง่ายเลย
ไหน ไหนปล่อยก่อน
อ่ะยาย
ดู
มองยายค่ะ
ดูเบื้องหลังการทำงานนะคะมองยายเนี่ยมองยายเกล
มองยายค่ะ
เกล มองยายเร็ว นางแบบน้อยเร็ว นูเกล
ถ่ายเป็นคลิป ยิ้มยิ้มสวยค่ะยิ้มสว
เออรู้งานนะคะเนี่ย
ย ยิ้มสวย
สวยนะคะ
พอแล้ว ได้ร้ายอยู่จ้ะ
ค่ะ เราใช้รถเกี่ยวสามคันนะคะ สุดสายตาเลยนะคะ แปดสิบไร่ค่ะ แปดสิบไร่
ร่วมต้นก็ร้อยไร่
เขาบล่อให้เขาเหลืองก่อนเนาะบ้านเฮานี่เหลืองจะมานี่เลยแบบ
นับเรา
ตามมือเอา อ๋อเป็นการ
วาดมือไหน
อ๋อ เป็นการนับวันนะคะหวาดวันไหนอายุการเก็บเกี่ยว
ร้อยวัน
ร้อยวันนะคะครบร้อยวันเขาก็จะเกี่ยวเลยนะคะทุกคน นะคะ
สามเดือน
สามเดือนข้าวสามเดือน เดือนปีหนึ่งทำได้สี่รอบ นะคะทุกคน จะเราจะทำการตกปลาเอา นึกว่าได้เป็นกระสอบกระสอบนะเขาไม่ได้วิทบอลเหรอ
พอเทลงนี่หมดแล้ว
เหรอ
ไม่มีใครกินไม่มีใครเอาเทลงเทลงคลองเหมือนเดิม
โอ้เทลงคลองเหมือนเดิม หาเหยื่อ หาเหยื่อตกปลา จะได้บ่เนาะ
ลองดูไม่เอา
อะไร
ต้องลอง ไข่มุกต้องลอง
กินสปายดีกว่าเดี๋ยวยายไข่มุกเตรียมความพร้อม กล้วยก็มี
ไปเมื่อคืนนี่เด้
เออ กล้วยก็มี เดี๋ยวเราต้องกินเนี่ยกินกล้วยสดๆกล้วยนะคะ กล้วยจากสวน ตรงนี้เลยนะคะ ริมนู่นนะคะ
เขาเรียกว่ากล้วยยังนก
กล้วยเลี้ยงนก
ยังนกมา
รสชาตินั่งได้วิวมากเลย
ทุกคนคะนะคะ พาทุกคนมาดูนี่เลยนะคะ ทุกคนนะคะโอ้โหนะคะปลาซิวจ้าพี่น้องนะคะปลาซิวนะคะมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อจ้านะคะ ดูดูนะคะ เห็นไหมคะ เห็นกันบ่จ้านะนะคะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะดูนะคะโอ้โหที่นี่นะคะเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เราไม่ต้องไปถึงที่บ้านเรานะคะ ความสุขเรานะคะ คัดสรรหาเลือกหา หามีหาได้นะคะตามธรรมชาติเลยนะคะทุกคนนะคะ นี่ก็คือรถเกี่ยวข้าวที่เขาเกี่ยวเสร็จแล้วเขาก็จะเต็มพอเต็มรถแล้วใช่ไหมคะแล้วก็จะมาเทใส่ถ่ายเทใส่รถสิบล้อนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่ทุ่งนากว้างมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ มีอยู่ด้วยกันนะคะ แปดสิบไร่นะคะทุกคนนะคะนะคะ อายุข้าวนะคะ เพียงแค่ร้อยวันนะคะเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วนะคะทุกคนนะคะ
ค่ะลำเลียงมาใส่รถคันนี้นะคะ
เพื่อ เพื่อเป็นที่ไม่ให้นะคะน้ำหนักมันลดนั่นเองนะคะ
เยอะ
ทุกคนนะคะ
เยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน
เราก็จะเก็บเกี่ยวกันตามอายุ ของการปลูกเลยนะคะทุกคนนะคะ ดูค่ะ
นะคะ
อือหือ
ไหนมองไม่
ปลาเข็งใหญ่
ดูปลาเข็ง เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะคะปลาสดๆนะคะ แต่ตัวเล็กไปนะคะ เราจะเอาไหมเนี่ยปลาตัวเล็กเนี่ย
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวให้พี่นพเขาแกะปล่อย
เออ
ตัวมันน้อยโพด
เออใช่
เดี๋ยวหนูแกะเองก็ได้
แต่แป๊บเดียวเองแป๊บเดียวเองเนาะมันกินเนาะ
หนูเดินหนูเห็นไงหนูก็เลยเดินมา
อืม มาอีกแล้วหนึ่งคันนะคะ เกี่ยวเต็มรถแล้วก็มาเทใส่รถสิบล้อนะคะ เตรียมของนะคะ ลืมแก้วนะคะ เราจะกินน้ำยังไงอ่ะ
ลืมของ
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องปูดองให้ฟัง <laughs> มีเรื่องขำๆเรื่อง
เดียวด้วยวะ
เล่าปูดองให้ฟัง
ผมกินเบียร์เมื่อคืนผมกินไม่ค่อยได้ผมเป็นน้ำเหล้าขาวเลย
นะคะ
แอ๋เลย
แก้วอีก
ลืมแก้ว
ผมมีแก้วเดียวหนึ่งเหรอนั่นน่ะ
ลืมแก้ว ทำยังไงดีอ่ะ
ไม่พอ
ลืมแก้วทำอย่างไรดี
แก้วเดียวมาด้วยไม่เหรอ
แก้สถานการณ์โดยที่
แก้วตันเดีย
เอามาใบเดียวมันพอกินน้ำเนี่ย
เราจะใช้เนี่ยค่ะ ค่ะ ฝาแก้วกินน้ำ
คนเตรียมลืม
อืม ฝาแก้วกินน้ำนะคะทุกคน แม่ครัวอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้ามีคุณยายไข่มุกอยู่ด้วยนะคะ ท้องอิ่ม
ท้องอิ่มแล้ว
ข้าวใส่กระติกมาเลยนะคะกองข้าว
นี่ก็อ่อมไข่ปลานะคะ
เนื้ออ่อมไข่ปลา
ไข่ปลา
เตรียมกับข้าวมากินเรียบร้อย ทุ่งนานะคะ บรรยากาศ
มา
ไม่ไรหนูใช่ไหม
ยัง
ไม่เอาเปล่า
ส้มตำ
ยังงงแงงไม่กล้าจับเลยมีแต่น้ำตา
ในป่า ย้ายจากที่บ้านมาป่าทุกคน ไข่มุก
ได้มันหน่อยหรอก เต็มครับ
ปรุงรสด้วยผงชูรส
บ้าง จะอะไรน้ำตาลนะเนี่ย
น้ำตาลเหรอ
เราไม่ได้เอาน้ำตาล ผงนัวกับกิโล
สี่กิโล อยู่บ้านหน้าแม่เขาเก็บแบบนี้ไปน้อยๆ
ในบรรยากาศ
มีปุ๋ยเนาะ
อันนี้เขาบอกว่ามีปุ๋ยคือกัน
อันนี้มันงามได้ดินเขางามกว่าเลย
นี่แกะสตอ
ต่อต่อคือสว
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวนี้สวย
อันนั้น
หวานบ่เข้มบ่
สูตรปูดองอร่อยอร่อยปูเป็นเป็น
ใครทำใครทำ
โอ้ยยายหลวยทำค่ะนะ
อ่าอร่อยนะเนี่ย
พี่มุกอย่าใส่น้ำน้ำมันนะใส่แต่
อืมปูดอง
แสดงว่าปูปูมันจมแสดงว่าปูดีนะเนี่ยถ้า
ตัวป้าเลยจะไปใส่น้ำตำเรื่อย
อืม
มันไม่จม
ๆโอ
เนี่ย
ลอยๆปูไม่ค่อยดี
้
เห็นไหม ทำปูดองแบบสุกนะคะทุกคนนะคะ
ทูจ้าแม่เม ทูจ้าแม่เม
หนึ่งก้อนแมันบ่
จมเลย
นึ่งนึ่งก่อน
คนหนึ่งก้อนไม่จะเน่าเลยจะไหน
ยายเคยมุกทำวันนั้นจะเล่าสู่ฟัง
ทำดิบๆอ่ะ
เขาทำไปได้สองวันสามวันเรากินแล้วก็กินแบบคอมเมนต์คอมเมนต์แล้ว
มันลอย
แต่มันเนี่ย
มันลอยมันลอย
พอวันที่สี่เราบอกว่ายายเคมุกไม่ใส่ปูด้วยเหรอ
มันคือดำๆอันนี้ อันนี้ไม่ใส่
เขาสะกิดเบาๆเขาบอกปูเน่าแล้ว
ทูจ้า
เยอะสลวย
เอ๋ยทูจ้า
โคเลโคเล
เอาพี่มุกเขาที่อะไรที่แล้วเนี่ย ได้คุณตามบอก
อันนี้เผ็ดเด้อโคเลโคเลเนี่ย
บอยแก้มที่นั่นเพิ่นไปกินแก้มเอาเตี้ย
คนนี้เรื่องของจับ
โอ้ยหอมหอมหอม
เอานี่ไปเรียนไป เจียว
อุ้ย
อืม
อันนั้นผมแม่
เขาเรียนอะไรอยู่บนเนี่ย
เอ้ยลมดี
อ่ะทูจ้าไหม
ตาสวย
ทูจ้าทูจ้าแม่ทูจ้าจ้า
เห็นไหมถ้านึ่งแล้วแบบ
คุณนะ
ไข่มันมันปู
ทูจ้า
มาเลย
มันจะจับเป็นก้อนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส้มตำแซ่บๆกับไข่ปลานะคะอ่อมไข่ปลา
อันนี้ไม่ต้องตักตักใส่จานหรอกเนาะ
เออ
กินอย่างนี้เลยเนาะ
อืม อืมกินข้าวด้วยกันนะคะ
ไม่ได้ละ
อะไรพูดได้อะ มันลงมายังฮะมันลงมาป่ะ
พี่มองกินข้าว
อืม
แบง
กินข้าวอันดาบอกว่า
เออ
เขาจะกลับไหมเนี่ย ไล่หนูสักรอบ
เฮียมีงานหนักให้ทำ
แกงทำแกงนู่นเขาจะ
ฮะ
ฮะ
เฮียก็บอกว่ามีงานให้ทำ
อ๋อโอ้ได้หนู
อุ้ย
ได้หมูแล้วหนึ่งตัว
กินส้มตำ ส้มตำนี่ผักเมื่อ เมื่อวาน
อืมกินส้มตำ
ได้แล้วมีดหมายที่ดีแล้ว
อันนี้เผ็ดอันนู้นแม่เผ็ดไข่ปลาสลิด
ไข่ปลาอะไรอ่ะ โอ้โห
แกงอ่อมอ่อม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ต้องชิมนี่รู้ใส่ยอดมะขามด้วย
เต็มเหนียว
เนี่ยมีลูกดงลูกโดดใส่ใบแมงลัก
อืม อืมเป็นไงอร่อยไหม
กินข้าวกันนะ กินข้าวก่อน
ข้าวก่อนนะข้าวข้าวเหนียวก็มีเอาข้าวเหนียวไหม
มาให้เดี๋ยวเกี่ยวข้าวกันหน่อย
กินใบ กินใบอิ่มแล้วสิผมว่า
อืม
อืม เต็มกระติกเลย
นั่นแหละกินใบอิ่มแล้วโอ้ยหมอนอนเอาไปอย่างแม่มานั่งนี่ข้างนี่
เอายายขมุกเรียกพี่น้องกินข้าวหน่อย
มาเด้อน้ำกัน
แต่มานอนเนาะ
เออได้หลายอย่างเลยค่ะทุกคน
ออมออม
เดี๋ยวมานอนมาตั้งนี่มาตั้งไว้นี่นี่
ส้มตำเอาไปทาง
มันจะโดด
ได้ส้มตำแล้วก็
มาตั้งเขาอะไรบ้างมาตั้งนี่ไหม
ออมไข่ปลานะคะทุกคน
ตั้งนี่มาเออตั้งห้องนี้ละอ่ะตั้งนี่ละ
อืม
มันจะโดดออกจากอู
ตั้งมือซื้อนี่ละ
มาสั่งน้ำส้มตำไปให้หลานเด้อ
นี่ค่ะ
ตั้งมือซื้อนี่ละ เอาบ่เอาผักบ่
อุ้ยแซ่บแซ่บ
แซ่บป่ะ
เออนั่นละคั่วคั่วกินผักไต้นั่นละเออนั่นละ
แซ่บ
อืม
นั่นละเออเอาผักไต้นั่น
นี่
โอ้โห
เอาตะไคร้พอเนาะ
จากดูจากบาทดูจากบาทดูลองเบิ้งลองเบิ้ง
แซ่บๆนำกันนะคะ
ค่ะ
หาแนวแข็งๆ
มันเด็กกินตัว
แข็งอยู่ แข็งอยู่
เดี๋ยวเขาไปค่าข้อตลอด
อื ม เงาพอ มันจะได้จับอยู่